เรามาลองตรง สุดแล้วครับสุดคูน้ำแล้ว ดูว่ามันจะมีตัวบ้างไหม อือฮึอือฮึกัด อือ ไม้เดียวเลยครับ ตีมาตั้งตั้งแต่ ตั้งแต่หัว หัวหัวบ่อมาจะถึงนี่ไม่มีตัวกัดเลย พอมาขยับมาที่สุดท้ายแล้ว ไม้เดียวเลยครับ อืมอย่าดิ้นอย่าดิ้น เออไม่ใหญ่ครับหัวเป็นแผลด้วย นี่ครับ กัดเป็นยักษ์ยางนะครับสีเทาดำ ยังไงก็ฝากผลงานผมไปด้วยนะครับกับยักษ์ยางสุดยอดมากครับขอบคุณครับ